สมาคมบรรจุภัณฑ์กระดาษลูกฟูกไทย Thai Corrugated Packaging Association เกิดจากการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมผลิตกระดาษลูกฟูกและกล่องบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเล็งเห็นบทบาทความสำคัญของอุตสาหกรรมประเภทนี้กับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ เนื่องจากเกือบร้อยละเก้าสิบของผลิตภัณฑ์และสินค้า ล้วนต้องใช้กล่องเป็นบรรจุภัณฑ์ทั้งสิ้น และจะเห็นได้ว่าดัชนีการเติบโตของอุตสาหกรรมกล่องกระดาษนั้น เป็นสัดส่วนการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทยและของโลก สมาคมบรรจุภัณฑ์กระดาษลูกฟูกไทย ถือกำเนิดขึ้นจากการที่ผู้ประกอบการในธุรกิจอุตสาหกรรมการผลิตกระดาษลูกฟูกและกล่องบรรจุภัณฑ์ได้มีการร่วมประชุม เพื่อปรึกษาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในปัญหาและอุปสรรคต่างๆ จนก่อให้เกิดความคิดริเริ่ม ที่จะมีการรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นองค์กร เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเสริมสร้างความเข้าใจอันดี และส่งเสริมอุตสาหกรรมกระดาษลูกฟูกและกล่องบรรจุภัณฑ์ ให้สามารถเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย ดังนั้น จึงได้พร้อมใจการก่อตั้ง ชมรมผู้ผลิตกระดาษลูกฟูกและกล่องบรรจุภัณฑ์ขึ้น เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนมาเป็นลำดับ จนกระทั่งได้มีการจดทะเบียนต่อกระทรวงพาณิชย์ เป็นสมาคมผู้ผลิตกล่องและแผ่นกระดาษลูกฟูกไทย เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และทางสมาคมได้จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อ จากสมาคมผู้ผลิตกล่องและแผ่นกระดาษลูกฟูกไทย มาเป็นสมาคมบรรจุภัณฑ์กระดาษลูกฟูกไทย เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนปัจจุบันจะครบรอบปีที่ สิบสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ผมมีความภูมิใจ เห็นกิจกรรมของสมาคมหรือบ้านหลังใหญ่นี้ ด้วยความอบอุ่น ได้เห็นโอกาสดีๆ แล้วก็ได้ติดต่อ พบปะ ในสิ่งดีๆของสังคม ส่วนหนึ่ง ก็ได้จาก เพื่อน ผู้ที่เป็นผู้นำ นำทุกคนในสมาชิกหรือผู้ร่วมกิจกรรมของบรรจุภัณฑ์กระดาษลูกฟูกไปในทิศทางที่ถูกต้อง
สำหรับผมเองเนี่ยบ้านหลังนี้ผมมีแน่ๆก็คือเรื่องของความอบอุ่น แต่สิ่งที่ผมคิดว่าอยู่เหนือความอบอุ่นที่ผมได้รับมาตลอดระยะเวลาเกือบสิบปีที่ผมเข้ามาในสมาคมก็คือผมได้เรื่องของแนวคิดได้เรื่องของความรู้จาก ผู้อาวุโส ผมต้องเรียกว่าเป็นผู้อาวุโส แล้วก็หลายท่านก็เป็นผู้มีพระคุณ มีพระคุณที่ท่านให้แนวคิด ให้ความรู้ในสิ่งที่ผมคิดว่า ข้างนอกหาไม่ได้ แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกท่านก็ให้แนวคิดด้วยความจริงใจ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมได้มากที่สุดจากสมาคม
คำถามที่ว่าเข้ามาอยู่ในสมาคมแล้วได้อะไรจากสมาคม ผมอยากจะย้อนกลับไปว่า การที่ทุกคนมาอยู่ในสมาคม แล้วก็ร่วมกันทำให้คนที่อยู่ในอาชีพเดียวกันนี้ สามารถที่จะไปด้วยกันทำงานขนานกันไปได้ เรามองว่าที่นี่เป็นสมาคมเป็นบ้านของเรา ถ้าเรามาร่วมกันสมาคมนี้มันก็จะขลัง สมาคมนี้ก็จะมีพลังนะครับ ผมถือว่าการที่มาอยู่รวมกันในบ้านเนี่ย มากๆนะครับถ้าทุกเราช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ยสมาคมหรือว่าบ้านของเราก็จะเข้มแข็ง
โดยส่วนตัวผมแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่น และก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่งแต่ละท่าน ในสมาคมก็จะมีผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญ ซึ่งจะ สามารถ นำประสบการณ์ของพวกท่าน มาสอนเพื่อเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังต่อไป
การที่ว่าเรา อยู่ในสมาคมนี้ก็มีข้อดีมากมายนะครับ ก็บางครั้งเราทำกิจการต่างๆ ที่เรารู้สึกแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ที่ปรึกษาที่ดีคือเพื่อนฝูงนะครับ การที่มาปัญหานู้นปัญหานี้เกิดขึ้นมา บางครั้งปัญหาที่เราคิดไม่ถึงก็มีเพื่อนๆช่วยแนะนำแล้วก็ขณะเดียวกัน บางครั้งเราก็คนอื่นก็มีปัญหาเราก็ช่วยแนะนำเขาได้ว่า ตอนนี้เขาปัญหายังไงเราแก้ยังไง มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาก็แก้ปัญหาได้ทันทีเลย
อยากชักชวนให้เพื่อนๆที่เป็น โรงกล่องและโรงลูกฟูกทั้งหลายมาสมัครมาเป็นสมาชิก กล่องสมาชิก สมาคมบรรจุภัณฑ์กล่องกระดาษลูกฟูก เพื่อเราจะได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยกันครับ
ทุกครั้งที่เกิดปัญหา คลิกเดียวที่เรามองตาเพื่อนเนี่ย เราก็แก้ปัญหา ลุล่วงไปได้ เพราะงั้น เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกท่าน ให้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนดิฉันค่ะ